บ่แม่นรถค่าแบบ
แบบใด
อันนั้นมันแตกเด้
เป็นจั่งใดน้องแดง
ท่อแตก
แม่
โอ
เนาะมันคามันลุบลงไปเด้มัน
้
มันรูปเลยเกือบ
เหยียบท่อ
ดินมันทรุดเนาะ
มันขึ้นบ่ได้
แม่นดินสุด มันคามันติดตกหลุมเห็นในคลิปมื้อเช้า เฮ็ด แล้วเฮ็ดได้ขึ้นได้มัน รถน่ะ ได้มาสุกซอย
เอารถจากรถดุดไปแหละ
อืมไงเลย
โอ้นี่ดีนี่เนาะดินทรุดลงในนี่ทุกคนเลยเพราะว่ามันหนักเนาะอันนี้เป็นโพรงอยู่นะ
เพิ่นจนได้เอารถอันนั้นมาลากขึ้นว่ะ
เป็นโพรงอยู่ทางในนี่ได้เอารถไถมาดึงขึ้นเนาะ เออ หนักท่อจนแตกเลยทุกคนเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเบิร์ดสุหม่องสุบอนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะ โดยทุกคนได้พบพ้อกันกับแม่ในนภามื้อนี้เนาะ ก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาน้องแดง คือเก่าเนาะทุกคนมาเยี่ยมยามถามข่าว มาหลิ้นมาลมมาเป็นกำลังใจให้น้องแดงคือเก่าละทุกคนเลยโดย <laughs> จังใดก็เข้าไปโอ้ไปลมกับน้องแดงกันเลยเนาะทุกคน เนาะมื้อนี้ก็มากับอัน
เนาะ คนกำลังใจพี่น้องเลย
สว่างแล้วก็ พบกันกับตู้คำพร้อมเนาะทุกคนก็สิได้เข้าพร้อมกันเลย
มาดี นำ น้องแดงเนาะพี่น้องเลย
<laughs> สบายดีเด้
เอาสบายดี
อเนาะ
ไปดีเด้อ
สบายด
โดย
ี
สบายดีกันเนาะ
<laughs> สบายดีเบิดทุกคนเนาะ
ทุกคนเลย
โดย
อันนี้น้องแดงคือเก่าเนาะน้องแดง
แม่น
เออ
กำลังใจมารุ่นมา
อีหยังอันนี่มีทั้งนมทั้งหมังโม่บัดนี้
เนาะลุงเจบานได้เคยตั้งชื่อแม่ได้นี่
<laughs> นมเตะบานมาน้องแดง
แม่น
<laughs> มักแห้งเลยทุกคนในนมเตะบานนะ
เจบาน
แซ่บบ่น้องแดงนมเตะบาน <laughs> กินโลดเนาะแห้งผู้ตัวน้อยๆอยู่
กินนมเยอะ
กินข้าวเที่ยงแล้ว เอ้าเป็นอะไรคือยังบ่กิน
กินอันนั้นกินนมอิ่มหรือกินขนมพ่อกินนมพ่อ
เออ
เออเพิ่นอิ่มนม
มันอิ่มเนาะ
ใครซื้อมาให้นมนะ
เลยบ่อยากข้าว
บ่บ่อย
อืม นมยังเพิ่นซื้อมาให้
นมแล้วก็สาย
อ๋อเลยแต่ซอย
ที่ว่าเตะบานอีกนะติ
<laughs> เตะบาทได้แล้วหัวไอ้หมู่มาดินน้ำรถ จักเตะบูได้เนาะ มีบาทให้เตะเด้
บ่บอยก็ซื้อนมมาฝากเนาะพี่น้อง
อืม
มาให้กำลังใจน้องแดง เอาเวียงบ่ได้มาอีกบ่
เมื่อกิน
เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อน
เจ้าลืมบ่
แม่น
โอ้แม่นแล้วเจ้ามือจับเอา
จับถ่าย จับถ่ายแล้วจะเอาวาง
แม่น
โอ้ยเนาะ
อ๋อเราหากับเมื่อนี่เนาะ
เพิ่นกะขากล้องเพิ่นก็อยู่รถผู้พี่น้องเอ้ย
เเป็นกำลังใจให้ มื้อแลงผู้ใดเพิ่นสิมาอีกบ่จักเนาะ
โดย
เห็นเพิ่นสั่งปูนมาป๊าดเตอหัวมาแล้วบาดนี้ว่ะ
เนาะทางหลังน้องแดงนี่
แม่น
จักสอบน้องแดง
ฮู้อยู่บ่
เช้า
ชาวกระสอบ
ชาวกะสอบ
ชาวสอบในตัวหนึ่งบ่ตุค่ะ
แม่น
อันนี้ก็หา อันนี้ก็อันนี้ก็หาอันนี้ก็หาสิ
อืม
นี่ก็ใส่รวมกันก็
เพิ่นสิ บ่าวพามีมาบ่มื้อนี้
อ่า
แล้วเมื่อใด
ยังเลย
เออบ่าวพามีบ่นั่นน่ะ
เออ
เออลูกไม้พู้นติ
โอ้นั่งคงไม้พู้นเนาะ
<laughs>
เรามาบอกมื้อตั้งเรือนบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นเพิ่นเข้ามาพี่
เรายังบ่ได้เข้ามา
ยัง
โอ้
เพิ่นกำลังสิเข้า
โอ้คิดว่าเพิ่นถ่ายแล้วได้
ยัง
บ่เป็นหยังเราก็จักหน่อยก็เมื่อแหละเป็นหยังในนะพาเอ้ย
แม่น
โดย
คิดว่าเพิ่นถ่ายแล้วแหละเนาะ เออบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นถ่าย เราทันได้เข้ามาหาเจ้าซ้ำเนาะ เรายังนั่งห่มอยู่ นั่งเซาเมื่อย
เออ
แดดก็ร้อนพี่น้องเอ้ย เราสิมาบอกข่าวดีเจ้าไปจักหั้นเนาะเพิ่นสั่งปูนมานี่
สิมาบอกว่าตั้งเสามื้อใดติ
แม่น ตั้งเสาตั้งหยังแหล้วก่อแอวแหล้วเทคาน คนดินเข้าแหละ ขึ้นหลังคาก็แล้วเนาะ
เพิ่นมาส่งเฮิงบ่ได้ซะอันทรายกับแห่นี่
บล็อกเบิกกันมี
มื้อเช้านี้
อ๋อ อย่างละครึ่งบ่ คือบ่หลายปานใด
แม่นน่าสิอย่างละครึ่ง บางเทื่อก็ลดค่า เลยเอาลงเฮ็ดสองกอง
โอ้
บ่แม่นรถค่าแบบ
แบบใด
อันนั้นมันแตกเด้
เป็นจั่งใดน้องแดง
ท่อแตก
แม่
โอ
เนาะมันคามันยุบลงไปเด้มัน
้
มันรูปเลยเกือบ
เหยียบท่อ
ดินมันสุดเนาะ
มันขึ้นบ่ได้
แม่นดินสุด มันคามันติดตกหลุมเห็นในคลิปมื้อเช้า เฮ็ด แล้วเฮ็ดได้ขึ้นได้บัดนี้ รถน่ะ ได้มาสุกซอย
เอารถจากรถดุดไปแหละ
อืมเอารถ
เอารถมาลากขึ้นบ่
มาดันขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยมันก็ขึ้น
คันว่าคนสุกนี่คือสิบ่ขึ้นเนาะ
โอ้ยแล้ว
มันบ่ขึ้นดอก
นักชายนักแห่พอแห้งเลย
นักชายนักแห่ก็พอพูดเนาะ
แม่นยังมีคนอีก
ให้น้องแดงไปชุกแฮงก็แตกแล้วซ้ำดอกอันกระปอมสั้นงาบักม่วง
เออท่อแตกเลยเนาะ
โดยถอดแตะเลยบ่เวียก็บอกมาถอดอยู่พี่แต่เพิ่นบ่ถอดก็ถอดนี่ฮะ
โอ้
ตื่นขึ้นมา
เพิ่นถอกผิดที่เนาะ
ตัวเองก็อยู่ในห้องตัวเอง
อืม ตกใจเบิดบ่น้องแดงได้ยินนะ
ถ้ามาถอกพี่ก็ได้อยู่ดอกเนาะ
โอ้บ่ได้
แม่น
ฮะ
ตกใจ
เขามานี่
ได้อยู่คือกัน
คิดว่าเป็นหยังว่าซั่น
บ่ได้ตกใจ
แม่นๆมาถอกพี่ก็ บ่เป็นหยังพี่น้อง ตอนแรกทรายนี่ก็ยังหลายเติบได้ยังบ่แม่นน้อย
ไปไสเบิด
เออฝนตกฟ้าลงก็ไหลพู้นแหล้วพู้
อืมแม่เนาะฝนตกบ่ฮะ
มาเอาแน่มา
จักว่าเพิ่นมีแนวเฮ็ดบ่จักบ่น้องแดงทรายนั่นนี่เอาไปเฮ็ดหยัง
เอามาเห็นในนี่เด้
เทนี่เทหมองนั่งนี่
แม่นแม่นเทอันนี้ล่ะตะกี้พู้น
ยังเทบ่เบิดเนาะ
โดย
ให้ คนเข้าเรือนก็ได้เด้นี่ เพิ่นยังหลาย คนอยู่บ่สิเอาเข้าเรือนอยู่บ่เพิ่นก่อแอวแล้วนี่
บ่รู้
ถามน้องแดงเราบ่ฮู้หยังดอกเนาะมี
สำบายนะน้องแดงนี่บ่ฮู้เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นเฮ็ดให้
ขนาดเพิ่นเฮ็ดเรือนให้แบบใดก็เราก็ยังบ่ฮู้นะ
อืม
โอ้แต่ว่าทรงนี่เรามีในใจแล้วได้เนาะ
อืม
โมเดิร์น
ฮะ
อื
อืม
ม
เราฮู้เด้อสว่างเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ผู้อู้ก็ต้องตามใจผู้นอนเนาะ
<laughs>
ผู้เพื่อนตัดใจผู้อยู่ที่ทุกคำ
แม่น ต้องปลุกเพื่อนตามใจผู้อยู่คือกัน ทรงโมเดิร์นติแบบใดทรงโมเดิร์นน่ะ บ่น้องแดงแบบนั้นบ่แบบบ่แม่นบ่น่ะดังสีส้มน่ะ
บ่แม่น
โอ้บ่แม่นเนาะ
ฮะ
อืมแบบตัวนั้นบ่เออแบบนั้นอันนี้เขาเอิ้นทรงหยังซะอันนี้
สูงมาฮอน
ทรงหมาฮอน
<laughs>
เออ <laughs> ทรงหมาฮอนแบบนี้เนาะ
มาฮอนมาเฮาก็มีเบิดเนาะโอ
อื้
ย
มทรงหมาฮอน
ทรงใดก็มีได้ทุกคนเลยเนาะ
ทรงหมาฮอนทรง
เออ
เออ
นางแดงอารมณ์ดีเป็นพิเศษมื้อนี้
ทรงหมาฮอนเนาะแบบนั้นเนาะพี่น้อง
อืม
ทรงกรุ๊บเด้อแบบนั้นน่ะ ทรงกรุ๊บมันน่ะ
เพื่อนลีลา
งามอยู่ได้ส่งนั่นกะ
เออเฮือนเวลาเขาเอิ้นทรงกรุ๊บเฮือนเวลา
ทรงกรุ๊ป
หมาฮอนที่น้องแดง
<laughs>
โอ้ยแต่ญาติได้เนาะเลยเพิ่น
นั่นคือนั่งกระเจาะอยู่ที่น้องแดง <laughs> ว่านั่นแหละคือนั่งกระเจาะอยู่อะ
อืม
แล้วก็ว่าส่งมาฮ้อนน่ะ
เฮ็ดคือทรงเฮ็ดคือหมานั่งนี่บ่ <laughs> เออแต่เฮือนเจ้าน่ะทรงโมเดิร์นติ โมเดิร์นนี่เอองามอยู่เดะทรงโมเดิร์นก็งาม แต่ว่าถ้าลุ้นกันเนาะพี่น้องหน้าตาเฮือนน้องแดง ทรงมาแบบใด
แต่สีเฮือนน่ะเจ้ามักสีใดแท้น้องแดง
บ่รู้
อืม
อ้าวเจ้ามักสีใดซะ
บ่รู้
บ่แม่น
หึ
บ่แม่นมีเฮาอีกบ่น้องแดง
เอาสีแดงคือชื่อเด้อ
บ่รู้ บ่ว่า
คือว่าเกางอกๆๆอยู่
ใส่หมวกเด้ ใส่หมวกกัน
<laughs>
แม่นบ่
คัน
ผมงอกได้นะ
อืม
บ่แม่น
เอ้ายันว่า
บ่
เฮาก็บ่มีหัวเห็นแต่คันผมงอกเท่านั้นแหละ
ผมก็ว่าสะเรื่อยอยู่ติ
บ่มี บ่มีผมงอกเลย
อืม
เอ้าบ่สิเฒ่าไวว่าแท้
จักแล้วเฮ้ยเว้า
<laughs> โอ้ผมงอกนี่คือเฒ่าแล้วบ่
ยัง
เออแต่ตู้คำนี่น่ะ
อืม
อายุเรา14ปีผมเราก็ยังงอก
<laughs> มันอยู่ที่เลือด
เชื่อบ่อายุ14ปี
อยู่ที่เลือดที่ยางเนาะ
เอาน้องแดง
บ่
เจ้าว่าแม่นบ่อายุ14นี่
บ่
น้องแดงเพิ่นบ่ฮู้เนาะ <laughs> บ่หยอกน้องเพิ่นทุกคนเลย
แม่นให้น้องเพิ่น ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ให้เพิ่น บ่ให้เพิ่นซีเรียส เพิ่นว่ามื้อเช้านี้เพิ่นว่าคิดหลายเนาะย้านบ่ได้เรือนเพิ่นว่า
แม่นอีบ่น้องแดงเจ้าคิดบ่ ไป
เป็นแนวใดคือว่าย้านบ่ได้เฮือนน้องแดง
ยังบ่ได้เฮ็ด
หึเพิ่นว่าแนวใดจังว่าย้านบ่ได้เฮือน เพิ่นกำลังคิดทุกคนเลย
ดูดกินเบิดได้ไหม อืม
<laughs>
เบิดแล้ว เออดูดกินเบิดได้ก็
อิ่ม
กระจายไว้อืม
มื้อนี้เพิ่นอิ่มทุกคนเลยเพราะว่าหลายคนซื้อมาให้อะเนาะ
กินนมก็เบิดกล่องหนึ่ง
นมเล็กแต่ซอย
อืม
แม่นนมกล่องใหญ่อันเดียว
อืม
อิ่มแหละ หนักท้อง
<laughs> หนักท้องเลย
กินอะไรกันนักท่องแล้วบ่
เพิ่นกินได้น้อยเนาะเพิ่นตัวน้อย
เออ
แม่น โอ้ย เพิ่นให้เพิ่นคุยถ่าก่อนพี่น้อง
ไปไส
เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง คุยถ่าเด้อ
อืม
<laughs> โดย
ที่ใดก็จะแนวบิดคิงใช่แหละ
นางอันว่าท้องตึงเนาะนางตาก็ย่อนพี่น้องเอ้ย
มาจั่งใดบิดแต่คิง โอ๊ย บ่ฮ้อนบ่น้องเดะใส่เสื้อแขนยาว
บ่ไปฮอด
พวกผิว
บ่ได้ฮ้อน
เป็นได้มื้อนี้เมื่อยอยู่บ่น้องแดง
บ่ได้เมื่อยมันเคยบิดขี้
เออยันว่าปวดหลังปวดเอว
บิดให้มันสูงบ่ บิดอันเส้นสายมันยืดสูงแล้วบัดนี้
มันยืด
เออเฮ็ดท่าไปซะแล้วจั่งงาม <coughs> <laughs> น้องแดงก็คืออายกล้องอยู่บ่
บ่ได้เคยเข้าเลย
ซื่อๆอยู่ เออ
เคยเข้าแล้วล่ะแม่นความแน่เนาะ
แม่นความแล้วเนาะ
เข้ามื้อหนึ่งเป็นเทื่อละเทื่อ
แต่บ่เคยเข้ามันย้าน
ตอนแรกแต่ตอนใหม่ๆมีคนมาถ่ายย้านบ่เอ่ย
อืม
ย้านดิเฮ็ดแนวนี้แหละกระโจดอันนี้
อื
<laughs>
มันย้าน
ม
บ่รู้จักว่ามาทางใดมาทางใด
เออ เออ
ย้าน
นึกคิด
ย้านกล้องบ่หรือย้านคนมาถ่าย
ย้านคนแหน่ย้านกล้องแหน่
อืมย้านทั้ง
เออ
จนหลีกจนบ่ปากน้ำลายอีก
สองเลย เออ
เออเพิ่นมาถามหาน้องแดงน้องแดงที่เจ้าก็ตกใจบ่
อืม
บ่เราบ่ได้ตกใจหากแต่เราย้าน
เอาขึ้นในกระเป๋า
เออ
จับเลย
เราก็บ่เว้าเราก็บ่เว้าได้
บัดนี้
อืมบ่ปากบ่เว้านำเพิ่นเลย
เราก็ยับเข้ายับเข้าเราย้าน
เออ
เรายับออกบ่แม่นเรายับ
เออเป็นความยำออก
<laughs>
เราก็โจดอันนี้ได้เราย้าน
เออ จำได้บ่ว่าไผมาถ่ายครั้งแรก
บ่รู้
อืม บ่ติเจ้าได้เนาะ
แต่ข่อยบามือมาแล้วยังบ่จื้อข่อย
พอได้ตู้คำแล้วว่าเราย้านน่ะว่ะ
ด้านยังน่ะ
เอาตอนที่มี YouTube มาถ่ายแล้วครั้งแรกน่ะเราเฮ็ดกดจอดอยู่แล้วก็ยับออกยับออก
เออ
บัดนี้เราบ่ย้านแล้วบัดนี้
ถ้าฮู้เลยเนาะ
เออ สิมาแบบใดเนาะมาแบบใดก็บ่ย้านบัดนี้
ยิ้มใส่อย่างเดียวบัดนี้
อืม
ม่วนแหล้วมีคนมาให้กำลังใจเนาะมา ซื้ออยู่ในกินมาฝากนั่นแหละ
อืมแมวฮะ
อยู่แต่กับแมวเราเลยแหละพี่น้องเอ้ย
พอได้มีเมียเป็นหมู่บ่
แมวนี่แหละนอนนำเรา
อืม
อืม เอาแมวเขานอนนำพุ
แม่น
เจ้าบ่ต้องอบบ่ต้องดมมันเด้อ มัน
บัดมันปวดขี้ปวดเหี่ยวได้ซะน้องแดง
คน
มันก็ปลุก
มัน
หือ
เอ้า
ปลุกอีก
มันเฮ็ดได้ใดน้องแดง
มันร้องมันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เออ
<laughs>
จะ
ฮู้เนาะ
พาไปไสซะบัดนี้
เราก็เอามันออกเราก็เข้าต่อ
อืม
เราก็นอนอีก
เออปล่อยมันไป
แม่
อืม
อืม
มันแล้วแล้วมันก็มาปลุกอีก
อืม
มันก็เงี้ยวเงี้ยว
เอ
เราก็เอามันมานอนนำใหม่
อืม
อะไรไก่หลายเนาะบาดนี้แซวอยู่อันนี้
เพิ่นอยู่นำกันเพิ่นก็รู้เรื่องเนาะสื่อสารกันเข้าใจ
น้องแดง ไก่กินข้าวจับจักอันนี้
ยัง
ยามัน
ไม่เป็นไร
คือว่ายามันน่ะเจ้า
มันก็เมื่อ
เจาะข้าวสารมาจ้ะ
แม่นลี
มันก็เมื่อไหร่
มันหยามเด้
ต้มเท่านั้นแหละ
เออ
เออ มื้อไหนต้มมื้อไหนน่ะ
บ่รู้
หาเครื่องมานี่เนาะหาเครื่องมาแจมนำนี่
<laughs>
ต่างว่าแท้
ได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
เจ้าบ่ได้เอาในปกบ่จะเอาผ้าปก
บ่รู้ว่าตาตู้ซีไปซื้อผ้าใหม่
อ้าวเจ้าก็ปกท่าได้สามตู้สิบนั่นเห็นบ่
สะก็ได้เสียก็ได้เนาะ
ผ้าหยังก็ได้สาดก็ได้
มันบ่มีสระเออเด้
ปกไว้
เออจักหน่อยจั่งไปปกเนาะ
ผ้าห่มก็ได้เนาะตัวใดที่เจ้าบ่ได้ตุ้มอะนะ
แม่นสามเพิ่นซื้อมาให้เด้
ผ้าห่มเก่าก็ได้ดอก
มีจักโตไก่น่ะ
บ่รู้
คือเห็นเจ้าเกลืออยู่มื้อน่ะ
ว้ายถามจักบ่จักบ่ฮู้บ่ฮู้ที่จับมือเลี้ยงจักโตนี่ก็บ่ฮู้ดอก
บ่ เนาะ
เราบ่จื้อดอกตุคำเอ้ย
ประมาณ
เออบ่จื้อ
7 ตัว8ตัวนี่แหละ
อืมนี่เราเริ่มจื้อ
อ่านว่าสิจับมือเลี้ยงบัดจื้อแล้วบัดนี้ตายบ่ได้จ้อยข้อย
ว่าสิเลย สว่างว่าสิจับมือเลี้ยงแล้วเริ่มจื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่มื้อนั้นเห็นเพิ่นเกลือไก่เด้มื้อน่ะเอาเวียงไทยแม่นบ่
นั่น
เจ้าเกลืออยู่เนาะ หลายเติบ ใครเอามาให้เจ้าเลี้ยง
บ่ฮู้
จื้ออยู่บ่
บ่จื้อ
หรือว่าซื้อเอา
บ่ว่าวจักบ่าวหยังแล้วเอามาให้เลี้ยง
มีคนมาให้เลี้ยงเนาะโอ้ดีๆๆ
อืม คนมาถ่ายคลิปนี่บ่เอามาให้
แม่น
บ่จื้อซ้ำทุกคนเลย
ดีแล้วดีแล้ว เลี้ยงไว้เนาะบ่จื้อบ่เป็นหยังคะแนนมันจื้อไก่เราแล้วมีจักโต
<laughs>
<laughs> แต่มันเหี่ยดอกเนาะ
7ตัว8ตัวสั่งไก่ผู้แหน่
ประมาณนั้นเนาะ หาบน้ำได้จักหาบได้มื้อนี้
บ่ได้หา
บ่ได้หาบแล้วบ่
อย่าหาแล้ว
เอ้าเอาน้ำมันจะใช้สา
น้ำพ้น
เออตรงน้ำพล
อืมเพิ่นมีน้ำผล
โอ้เพิ่นได้น้ำพลแล้วเนาะพี่น้อง
พอมีน้ำพ้นก็ไปหา
เต็มและอ่างอันนี้น่ะน้องแดง
บ่เราเป่งเข้าห้องน้ำเบิดแล้ว
อ๋อ
ถ้าบ่เป่งเข้าห้องน้ำมันก็เต็มอยู่
มันไหลออกแรงอยู่บ่เมื่อวานนี่คือว่าบ่แรง
แห้งอยู่ตัวแห้งตัวบ่แห้งเขาว่ามีน้ำหลายมันก็แห้ง
เออน้ำหลายนี่แรงน้ำลงบกลงครึ่งหนึ่งแล้วบ่แรง
แม่น เขาว่ามันค่อย
แม่นแฮงดัน
เจ้าก็ต้องเวลาฝนสิตกเจ้าก็ต้อง
เป่งไว้เนาะ
ทำความสะอาดบ่ทำความสะอาดก่อนย้อนว่ามันเป็นตะไคร่น้ำแหละ
มันยังบ่ได้เบิด
โอ้แม่นอยู่
มันสิตันเนาะเวลาเราเปิด
แม่น
แม่น
มันสิตันก๊อก
ถ้าฝนตกแรงก็เป่งเข้าเลยเนาะเป่งเข้าห้องน้ำเลย
แม่น
ฝนตกแรงก็ จั่งได้หลาย แล้วก็ไปหาหมอแน่น้องแดงอาบน้ำ
ช่วง ยามฝนนี่เราก็สิ ไคแน่อยู่บ่ได้อาบน้ำเนาะ
นี่
อืม
เอาน้ำฝนไว้ใช้เอาเข้าห้องน้ำก็ได้
ฟืนนี่สะจำฟืนเบิดเจ้าสิไปหาไสนี่สิเบิดได้ฟืนเจ้านี่ ฮะ อยู่ไสจะผูก
<laughs>
ใช่คือบ่มีไม้เดียวไปคือมีแต่หัวหน้าเขา
ป่าพุ่นบ่
น้ำป่ากันนี่
อันนี้ริมหัวนะ
แม่น แม่น
เออ
มันถือกระเป๋าให้พุ่น
อืม บ่ได้ใช้ถ่านเนาะ
ใส่คือกันตัวใส่ก็บ่ได้ตัวใส่ก็ใส่
ใช้ถ่านดีแล้วเนาะ ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเองอีกติเจ้าน่ะบ่
โดย
ระวังเด้อฉันนึ่งข้าวนึ่งน้ำฟืนไฟเด้อ ไหม้เฮือนไหม้ชานเด้ เนาะพี่น้อง
แม่นความเจ้าเนาะ
ฝนสิตกบ่คือมื้อแต่ตุกเอา
ปืนไผ
เนาะ
โอ้ข้อยคิดว่าน้องมะนาวมาได้ตุคำเอ้ยดำแน่ น้าไผของน้องแดงเนาะ
เออ เสื้อตัวเดียวกันบ่
เออ <laughs> คิดว่าแล้ว
อืม
ตกใจเอาเดี๋ยวเบิ่งเอ้า ยังบ่ได้เบิ่งหน้าเลาหั้นนะ
เดี๋ยวฝนสิตกเด้
คิดว่าน้องมะนาว
ฮ้อนอ้าวเนาะฝนมืดมาแล้วบ่
เสื้อคือกันเด้
เป็นหยัง เรามาแต่เวียกแล้วบ่น่ะ
โดย
อืม ตั้งแต่หน้าบ่าวเจ้าเนาะบ่ได้มา กะน้องแดงก็สิยาวแล้วเด้นี่ สิได้ดำนาอีกแล้ว
จะได้ก็ได้ดำนาแล้วน้องน้องแดง
โดย
หึไผบัดนี้
ตำอยู่บ่ปีนี้
อ๋อที่นอนเฮ้ย
อ๋อพี่น้องงาม
น้องแดงได้แหละเนาะที่นอนงาม
ไปแล้ว
เด้น้าบ่าวเจ้ามาเด้แล้วไถนารับจ้างแล้วแหละบ่
เออนี่บ่นะบ้านน้องแดงนะ
อืม
แม่น
รถไถน้องแดงแม่นบ่น้องแดง มาแล้วเนาะ
นี่ทุกคน
รับเลย
อืม แวบแรกคือว่าอันสามะนาวเนาะเสือคือกันคักอะเลย
สีภรรยาแล้วก็มาหา
ละไผ่เราละไผ่น้องแดง
นำมาแต่เวียกแล้วบ่น่ะ
เพิ่นไปไทยบ้านอื่นเพิ่นบ่เฮย คือว่าฮุบหอบไปทางตีนเล็กตีนหยัง
อืม
ถ้าไปไถนารับจ้างจักเพิ่นจ้างเท่าใดเนาะ
บ่รู้
จ้างเป็นทุ่ง 4-5 พันพุ่นบ่
แม่นบางเทื่อก็ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม คือว่าตอนนั้นเพิ่นยืมเงินนำน้องแดงบ่น้องแดง
โดยยืมเพิ่นก็ให้แล้ว
โอ้เพิ่นมาคืนแล้วเนาะ
ยืมซื้อน้ำมันบ่ ยืมซื้อน้ำมันไปซื้อ
มันเป็นจั่งใดขากล้องเขานี่
ไถนาว่าซั่น
<laughs> มาตั้งบ่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
คือได้ คือคนเมาเหล้าแท้
<laughs> เออเนาะ เพิ่นก็ หารับจ้างซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้าวบ่มีเนาะมันก็เพื่อสิได้ดำนาเพื่อสิได้เป็นหมากเป็นผล
แม่น
มันก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ง่ายปานใดเดะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้คือเก่าน้องแดงเอ้ยสู้ๆ
หายใจใหญ่เลยว่ะ
มักอยู่บ่น้องแดงหมักหมูแดงแดงนี่ฮะ
กินอยู่
กินกับข้าวแซ่บได้นี่
นี่
หวานรวมๆลง
เดี๋ยวว่าสิกินไข่อีกบ่จักมื้อแลงนี่บ่
อืมอันนี้เพิ่นดึงเงินแมวขนแตกโพ
ไป ไปดึงหำมาแน่นั่นเต้นดองเลยเด้อ
ๆมันลงครบแล้วเนาะ
เฮ้ย
หล่น
ชีวิตเปลี่ยนแน่ค่ะ
จักโตแมวหั่น
<laughs>
สอง
จับผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อ
สองโต
เออ
ติ
อืม อีกตัวหนึ่งได้ซะ
ตัวนี้จักไปแล้ว
ใหญ่เติบแล้วบ่
ใหญ่เติบแล้วสำคัญ
เออ
เอาอีกบ่สิเอามาให้แมวน้อยมีอยู่สองตัวในเฮือนน่ะ
บ่เอามา
บ่
<laughs>
อยากได้หมา เออเอื้อยบ่มีหมาบัด
มันสิบ่ผิดกันบ่น้องแดง
หมากับแมวติ
เลี้ยงหมากับแมวมันเจ้าสิยุ่งเด้
แม่น
บ่อยากได้มาพอได้เห่า
อืม
แม่นความเพิ่นเนาะ
แมวบัดอันนี้บัด จักแบบแต่แมวมันบ่เห่าได้
แมวก็ไล่หนู
อืม
เฮ็ดให้หนูบ่มาใกล้บ่กัดเครื่องของเจ้าแมวอะ
แม่น
หมาก็เห่าเวลายามมื้อคืนนั่นแหละ
คนมาเนาะคนก็มาคนมาก็เฮา
คนมามันก็เห่า เขาก็บ่อยากเข้ามาใกล้ปานใดคันมีหมา
อืม
แม่น
เอ้า
เพิ่นอยากได้หมามาเลี้ยงบัดนี้เนาะ
โอเคพี่น้องก่อนจะจบก่อนจุบเจ้าได้เด้อ
น้องแดงใส่หมวกก็คือสีมืดๆเนาะ
อีแหละ
หมวกปกหน้าเด้เอาออกก็สว่างทุกคนน่ะ
อืม
<laughs> อิ่มก็บ่ต้องพื้นกินจะได้หากสิออกอะ สิเป็นกรดไหลย้อนเด้ <laughs> อิ่มโพดกระจุกเด้น้องแดงเอ้ย สิแลคนอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
กินหยังก็เกือบบ่เบิด เพราะว่าเจ้าต้องมีเห่าแหละนี่
บ่มี
เห็นมันเกายักๆๆๆหลายเทื่อหลายทุกคนเลยตั้งแต่เข้ามานี่ แต่ก็บ่ได้เห็นไข่เนาะ
มันมีเห่าก็ตัดหัวโลดนู่นแหล้วมันสำบาย
บ่ได้เจ้าบ่ตัดไป
เอ้าคันบ่มีเห่าเนาะ
บ่
บ่ตัดดีๆแล้วปะไว้มีเห่าดีกว่านั่งอยู่ซื่อ เนาะน้องแดง
เพิ่นบ่มักผมสั้น
เออพอได้เกาเด้มันคัน
มีแต่ขาเอาสมมุติว่า
<chuckles>
อ้ายได้ผมยาว
เออ
มันนานดับก็เจ้าก็หนีบเอาเครื่องหนีบให้ไข่มันลีบ
เอาไปพุ่นซะยาวแท้
เข้าร้านเด้อ
บ่มี นี่
เจ้าเข้าร้านเด้อสาวแดงอันน้องแดงเจ้าเข้าร้านเด้อให้เขาหนีบไข่มันก็แตกต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บก็ลีบเบิด
สะยากใด
มันร้อนไผเด้ เจ้านั่นโตน้อยผมส่ำนี้น่ะผู้ดีงามแล้วเพราะว่าเจ้าเอายาวโพดน่ะ เจ้าสิ
เฮาก็อยากได้ยาว
มันยาวโพดเจ้าแฮ่งสิน้อยเด้
เฮ็ดหยังก็สบาย
สิรักษากุ้มบ่มันยาว
กุ้ม
มันเวลาเราสระมันยากใด
ก็อยากอาก็ตัดทางนี้
เปลืองยาสระผมอีก เออ
พอ
คนน้อยๆไปให้อยากได้ผมยาวเนาะโอ้ย
อันนี้ก็ยังพอแห้งเลยเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย
ตอนตะกี้ผมเฮายาวครั้งนี้แล้วเราตัดเอา
หนักนะ เออเปลี่ยนชิ้นบ่
อืม
บ่แบบตัดซื่อไม่ให้
ตายเสียดายเด้เนาะเปลี่ยนชิ้นในดอก 10ผืนพู้นแหล้ว
ผมงามๆหนึ่งจบมาจะยังหายังเพิ่ม
อืม
อืม จงเพื่อสิได้ไปตัดทิ่มละละน้องแดงเอ้ย
นะเอายัง ยังกันยังอีกมัน
เออ
ก็โคละบัดโคละบัดบ่ได้ได้เด้ผมยาวนะ
เออ
อันนี้ก็ยังบ่แห้งแล้วอันนี้ก็ได้
จักมื้อซะ
โอ้ยมาสาคุมื้อวานนี่ล่ะ
คุมื้อ มื้อแลงสิสระอีกบ่
ใช่
จั่งพอเส้นผมเพิ่นจั่งงามดอกสระคุมื้อ
หวีจนอันมัดจนบ่อยากอยู่ติ
เออ
ผมมื่นเด้
แม่น
งามเดะสีผมน้องแดงแบบว่า
ยางก็ขาด
แต่ว่าน้องแดงมันคือสิบ่ได้ย้อมเนาะน้องแดงเนาะ
บ่ได้ยอมเป็นคือเก่า
ธรรมชาติบ่
เออ
บ่ดำก็บ่ดำเนาะออกแบบน้ำตาลทุกคนเลย
บ่ มักเลยสีผมน้องแดง
แต่ว่าเป็นสีธรรมชาตินะบ่ได้ย้อมบ่ได้เล่นสี งามแหละน้องแดงไอ้ซำนี้นะบ่ต้องเอายาว
น้องแดงนี่อยากออกเป็นคนเผือกพู้นใดนี่ น้องแดงรู้บ่โตบ่
บ่
ขาวอีกจักหน่อยนี่เขาว่าคนเผือกเลย
<chuckles>
<laughs>
อยากให้มันยาว
ผิวเพิ่นดีเด้
หน่อยหนึ่งหั้นนะ
อืม
ยาวขนาดนี้ก็เอานะ
แล้วก็เฮ็ดมัดบ่คือปล่อยบัดนี้
บ่แบบบ่ได้ปล่อยแล้วเฮ็ดก็มัด
เออ อย่ามาเฮ็ดปล่อยเฮ็ดเผือกคืออันนำโทรทัศน์ติ
<chuckles>
<laughs>
น้องแดงน้อยติ
ก็ปล่อยอยู่ปล่อยก็ว่าผมมันยาวก็
เออ
เราก็ปล่อยอยู่เนาะแต่คนละวัดซะโอ้ยบ่ได้ปานใด
อืม อืม ผมเลาหลายเดะ เลาเฮ็ดแบบใดก็งาม
หลายอยู่
อืม
แต่อยากให้มันยาว
คนน้อยๆผมหลายบัดคนบางคนบัดคนบักใหญ่บัดผมน้อย ส่ำนิ้วก้อยนี่
<chuckles>
บ่ปานกันบ่ เนาะ ปันให้ข้อยดีกว่า
บ่ล่ะ
แต่คนบักใหญ่เดี๋ยวผมบ่ได้ฮอดส่ำเจ้าครึ่งหนึ่ง
<chuckles>
แน่นี่แหละ
เจ้าว่าสาคุมื้อ
เออ สระคุมื้อก่อนซั้นบัดนี้ สิบ่เปลืองยาสระผมบ่ฮึ
เราก็คือกันเราก็เพิ่น
สิมีผู้ชื่อให้บ่ติ
เออ
จะว่า
เจ้าก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้ข้อยแหน่กว่าแม่ในนภา <laughs>
เราก็ยังบ่มี
<laughs>
เออ
อ่ะโอเคเฮาเนาะ
นี่ก็ชาน้ำม่วงเท่านั้นแหล้วฉัน
เว้าหลายก็แฮ่งยาวแฮ่งเยอะทุกคนเลยโอ้ลมกับน้องแดง
อืม เนาะ
เว้านัวหัวม่วนกันเฮิงพอสมควรแล้ว <laughs> ก็สิได้อันขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบ
โทกะ โอ๊ย
แม่น
พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละเนาะสำหรับมื้อนี้แม่ในนภาแล้วก็น้องแดงน้อยขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดีีป้าเนาะทุกคนนะย่างมาเบิ่งอันดินแห่ดินทรายคือว่าสะลงข้างทางแท้ <laughs>
มันบ่เป็นกองติมันโลบเนาะ
มันบ่แม่นกองแล้วบัดนี้เนาะก็คือเอามาถมนี่แหละก็เอามาถมทางในใช่อันสว่างเพิ่นว่าท่อแตก
เอ๊ะ น่ะ
โอ้
ไง
นี่ๆๆเนาะดินทรุดลงในนี่ทุกคนเลยเพราะว่ามันหนักเนาะอันนี้เป็นโพรงอยู่นี่
เพิ่นจนได้เอารถอันนั้นมาลากขึ้นว่ะ
เป็นโพรงอยู่ทางในนี่ได้เอารถไถมาดึงขึ้นเนาะเออหนักท่อจนแตกเลยทุกคนเอ้ย
คือว่าแล้วเนาะ ดินมันเป็นโพมันเป็นไปได้
แม่นเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนเนาะ ยังม่วมยังนี่นั่นอยู่พอเจอหนักๆแล้วก็ดินทรุดลง อ่ะโอเค ทุกคนเลย คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะแวะเข้ามาลิ้นน้ำน้องแดงมาเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าทุกคนเลย ก็คือสิได้อัน ตั้งเสาหรือว่า ขุดหลุมเสาเพิ่นไวๆนี่แหละทุกคนเลย <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องแดงคือเก่าเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี